หนูแฟนใครอ่ะ
ไม่เป็นแฟนพี่ปะ
เห็นมาทุกวันเลยโอ้พี่อ่ะ
หมาเท่า
ของพี่ไม่ใช่แฟนอ่ะ
ไอ้ไม้น้อยนะไม้น้อยนะไม้น้อยนะไม้น้อย
ผมต้องเปลี่ยนมาเล่นไม้เลยพี่
เออไม้คนน้อยเลย
แนวหน้าแนวหน้าฝักทนของแค่ตีหัว
แม้ศัตรูจะมากกว่าเราเพียงใดแต่ถ้ามันกระจอกซ้ำหมาแบบนั้นก็ไม่ต้องไปกลัวมันหรอก ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งมันไม่ได้เก่งมันกระจอกซ้ำหมาเฮ้ยแต่อย่าบัฟใน airdrop นะเว้ยตอนเล่น
เสียหัวดำของน้าหน่อย
มันจะเปิดแล้วนะมันจะยิงระเบิด stun นะเว้ยมันจะยิงระเบิด stun
เอดีคือมีใครมีวะ
มันจะมาแล้วนะขอ3โตได้ไหม3โตไม้บ้า
ไปให้ครับ
ๆเอาดิมึงต้องกลัวเฮียอะไรมันวะมันนี่มา
พี่จะนัวตรงไหนพี่
เอาแม่งกับมันอะ
ไม่ต้องหนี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 คนเลยไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีทะลุมาทะลุมา
ไม่เฉยหรอก
ไมเกอร์ไปช่วยหน่อย
เดี๋ยวไปไปดันไป
ตาย
ไหวพี่เกไหวพี่เก
เท่าไหร่พี่เท่าไหร่เท่าไหร่พี่ไอ้เหี้ยคนแรง
ไม่ตายไม่ตายนะไม่ตายนะ
กันหน่อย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 บางบาง ไปบาง
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
นี่ไง
เพื่อนหน่อยเยอะๆเพื่อนเยอะดิ
ดันมาดันมาตรงนี้มีตรงนี้มีอีกดันมาหน่อยดันมาหน่อยไลเกอร์
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
แทงน้อง
ซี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 
ผมชุบไซมอน
ไว้
ไซมอน
มีใครชุบบูมยังมีใครชุบบูมยัง
รีไปอีกรีไปอีก
กันหน่อยกันหน่อย
มีใครชุบบูมยังชุบบูมกับต้นไม้หน่อยฮัลโหลเขาด้วยด้วย
ไปเข้า
ชูบูม
มันอยู่
บูมตื่นบูม
แทงนะแทงนะแทง
ให้เล่นให้ซูติโก้ให้ซูติโก้ให้ซูติโก้ให้
ชุบเพื่อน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 
ได้เข้าเบรกนี้เบรกนี้
ชุบเพื่อนด้วย
ไม้คำนี้
เจ้าอยู่ชุบเจ้าอยู่
ผมหน่อยนะครับ
เจ้าอยู่
เป็นกันหน่อยอย่าเข้าบูธ เตือน
โอ้ชูติโก้ ไลเกอร์ดันมาหน่อย ดันมาหน่อยดันมาหน่อยไลเกอร์ดันไปข้างหน้าหน่อย
ช่วยเพื่อนด้วย
เฮ้ยตรงนั้นมันนัว
กันให้หน่อยกันให้หน่อย
ตรงนั้นมันนัวเกินอย่าไปนัวตรงนั้น
ขึ้นขึ้นขึ้น
ตื่นนนตื่นน
ไปไปขึ้นเข้าไปก่อน ชุบพี่เคอยู่นะชุบพี่เคอยู่นะ
ตายเฮ้ย
ไปออกไปเล่นกับเพื่อน
แล้วพี่
ตายตายตาย
ชุบอยู่ชุบอยู่ครบหน่อยครบหน่อยกันหน่อยชุบพี่คอนเนอร์อยู่ ชุบพี่คอนเนอร์อยู่ชุบพี่
เรียกกูว่า MKK พวกกูคือราชาลิงมึงเห็นแต่ตอนกูบล็อกแต่ตอนนี้พวกกูกำลังจะบิน เรียกกูว่าราชาลิงไงตอนนี้พวกกูมาชิงกลับมาทวงบัลลังก์หลายคนเรียกพวกกู Monkey King พวกกู Monkey King ราชาสูทดำอย่างกู wanna be.